อยู่โรงงานรับหน้าที่เป็นช่างจับประแจจับไขควงแต่พอกลับมาถึงบ้านจับโคกจับสากทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านพ่อครัวครับสองหน้าที่ที่แตกต่างแต่ว่าสำคัญบ่แพ้กันครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับผมก็ตื่นตั้งแต่เช้าๆคือเก่านั่นแหละครับลุกขึ้นมาแล้วก็มานึ่งข้าวเป่าไฟเนาะพี่น้องเนาะตื่นมาตั้งแต่บ่ทันแจ้งพุ่นละครับนี่ก็คือหน้าที่แรกนะครับในชีวิตประจำวันของผมที่ต้องเฮ็ดแต่ละมื้อนะครับหลังจากที่นึ่งข้าวไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ไปทำการรดน้ำต้นไม้เนาะครับเนาะหุดสวนหุดต้นไม้ไปสละครับผมสิบอกว่าตื่นตั้งแต่เช้าๆแน่นี่พร้อมกับบรรยากาศดีแท้ๆครับพี่น้องสังเกตเบิ่งติล่ะครับมันบ่ทันแจ้งปานใดนะครับบรรยากาศแบบเงียบสงบเย็นสบายดีครับช่วงนี้ความวุ่นวายยังบ่ทันมีครับเสียงรถเสียงหยังก็บ่ทันมีดอกพอหลังจากรดน้ำต้นไม้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็มาทำการเก็บผักนะครับเดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดกับข้าวแล้วครับมื้อนี้เพราะว่าก็ต้องเฮ็ดกับข้าวก่อนนะครับกินข้าวก่อนจังไปเฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะครับเดี๋ยวผมสิพามาเฮ็ดเมนูซุปบักเขือนะครับหรือว่าบ้านผมเพิ่นสิเอิ้นเนียนบักเขือนั่นนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าภาษากลางผมซื้อว่าเพิ่นสิเอิ้นซุปบักเขือเนาะตัวนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันครับผักที่ปลูกเองแนวเนี่ยนะครับผมจะล้างแค่น้ำเปล่าก็พอนะครับเพราะว่าบ่ได้ใส่สารเคมีอีหยังเลยนะครับหลังจากนั้นก็ล้างบักเขือต่อเลยนะครับใส่เกลือลงไปก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าตัวนี้ผมก็ไปจำเพิ่นมาดอกนะครับเวลาล้างบักเขือให้เฮาใส่เกลือมันจังจะบ่แหล่เพิ่นว่านั่นนะครับนี่แหละครับพี่น้องภารกิจแรกของผมนะครับตอนอยู่บ้านนะครับทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนแนวนี่ละนะครับเฮ็ดแนวกินแนวอยากนะครับมันก็แตกต่างกันเหลือเกินนะครับจากที่ผมเฮ็ดงานอยู่โรงงานเนาะผมเฮ็ดงานอยู่โรงงานนะครับผมก็รับหน้าที่เป็นช่างจับประแจจับไขควงซ่อมเครื่องอยู่ในโรงงานพุ่นล่ะครับเบิ่งทีละครับพี่น้องมันแตกต่างกันส่ำใด <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะนี่ก็สำคัญคือกันนะครับหน้าที่อยู่บ้านมันก็สำคัญบ่แตกต่างกันดอกครับถ้าเฮาบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้กินผู้ใดสิมาเฮ็ดให้กินแม่นบ่ล่ะครับบางที่ถามว่าเฮ็ดงานอยู่โรงงานมันได้เงินบ่คือบ่เอาเงินมาซื้อกินโลดเพิ่นว่ามันก็ได้อยู่หั่นล่ะครับแต่ว่าถ้าสิซื้อกินเบิดทุกอย่างหลายนะครับเงินเฮามันก็บ่เหลือนั่นนะครับแม่นบ่ครับพี่น้องหามาเท่าใดมันก็สิเบิดเด้ <laughs> เอาเอานะครับมาเริ่มเฮ็ดกับข้าวแล้วครับพี่น้องบ่ว่าหลายยายห่างนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ทำการต้มป่นปลาทูนั่นแหละครับใส่บักเขือใส่หยังให้เรียบร้อยนะครับในระหว่างเดียวกันก็คั่วบักพริกหัวหอมกระเทียมนั่นแหละครับแล้วก็ตำเนาะพอตำแล้วเรียบร้อยแล้วบักเขือผมก็สุกพอดีนะครับแล้วก็ตักขึ้นพร้อมกับปลาทูครับพี่น้องบ้านนี้ผมก็เอาปลาทูมาทำการแกะเลยนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นคำว่าซุปบักเขือใส่ปลานั่นบ่พี่น้องว่าใส่ปลาหยังมันสิแซ่บครับแต่ว่าสำหรับผมนี่ผมมองว่าใส่ปลาเข็งนะครับพี่น้องปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนั่นแหละครับผมว่ามันสิแซ่บกว่าเพราะว่าเนื้อปลาเข็งนี่เขาจะมีความมันนะครับความหอมพร้อมซุปใส่บักเขือนี่โอ้ยเข้ากันบักคักเลยครับหรือว่าบางท่านเลยนะครับเพิ่นก็ซุปตั้งแต่บักเขือซื่อๆบ่หันแต่ใส่ปลาก็แซ่บได้ครับแต่ว่าเฮ็ดจังได๋ได้ปลาเข็งแถวนี้มันหาซื้อยากนั่นนะครับก็เลยใส่ปลาทูนี่แหละครับผมก็ทำการแกะนะครับพี่น้องนะครับแกะปลาทูออกมาเป็นแบบนี้นะครับเบิ่งดีๆเด้มันสิได้กากออกมานำนั่นนะครับตอนแกะปลาทูนี่ผมสิบอกว่าก็ยังฮ้อนอยู่นั่นนะครับเพราะว่าผมฟ้าวนั่นนะครับพี่น้องเอามาพักไว้ให้มันเย็นบ่ได้ดอกนะครับก็ต้องฟ้าวเฮ็ดเดี๋ยวมันสิสวยไปเฮ็ดงานบ่ทันนี่แหละครับพี่น้องชั่วโมงเร่งด่วน <laughs> นะครับเอาบัดนี้ก็เอาปลาลงไปตำนะครับพี่น้องนะครับนี่นะครับตำให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับพอปลาละเอียดแล้วนะครับผมก็เอาบะเขือลงไปเลยนะครับใส่ประมาณ เจ็ดแปด หน่วยเนี่ยแหละครับมื้อนี้เพราะว่าสิเฮ็ดกินเช้าพร้อมแล้วก็สิห่อไปกินโรงงานพร้อมนั่นนะครับให้ศรีภรรยาเพิ่นห่อไปนะครับก็เอาแบบว่าเฮ็ดกินเช้านำได้กินเที่ยงพร้อมนั่นนะครับขั้นตอนต่อมาบัดนี้ครับหลังจากที่ตำบะเขือละเอียดแล้วเรียบร้อยเข้ากันกับปลาแล้วเนาะผมก็ใส่น้ำซุปลงไปนะครับเป็นน้ำปลาร้าที่ต้มบะเขือก็ต้มปลาทูนั่นแหละครับแล้วก็มาปรุงโดยการใส่แค่ผงชูรสนะครับผมแล้วก็ใส่ผักลงไปครับผักก็เป็นผักหอมแล้วแต่สิใส่นะครับมื้อนี้ผมก็มีแค่ผักหอมปีกับผักกะแยะสองอย่างเท่านั้นแหละครับใส่ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วเพราะว่ามันบ่ได้ไปตลาดนั่นนะครับผักก็เก็บเอาอยู่นำข้างๆบ้านนี่แหละครับ บาดนี้ก็ตักขึ้นจานพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับเบิ่งแน่นะครับเป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้นะครับสำหรับเมนูซุปบะเขือของผมพุ่นนะเป็นไดครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นะครับลงถาดไปเลยนะครับพร้อมกับต้มไข่นะครับเมนูซุปบะเขือนี่ผมว่ากินกับต้มไข่นี่โอ้ยแบบสุดยอดนะครับแม่นสิต้มเป็นยางบักตูมหรือว่าต้มแบบสุกเลยก็ได้นะครับที่จริงแล้วผมก็ว่าสิต้มเป็นยางบักตูมนั่นล่ะนะครับแต่ว่ามันเลยยางบักตูมมันก็เลยได้แบบนี้นะครับก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะครับมากินข้าวนำกันเด้อบาดครับพี่น้องนะครับกินข้าวแล้วก็สิไปเฮ็ดงานได้บาดนี้นะครับนี่นะครับกินเมนูง่ายๆแบบนี้แหละครับเมนูบ้านๆนะครับซุปบะเขือใส่ปลาทูแบบแซ่บๆเลยครับพอหลังจากกินข้าวแล้วนะครับผมก็สิได้ไปทำภารกิจที่สองแล้วได้นะครับภารกิจที่สองก็คือไปเฮ็ดงานนั่นแหละครับพอไปฮอดโรงงานก็สิทำหน้าที่เป็นช่างได้บัดนี้ครับจับประแจจับไขควงซ่อมเครื่องในไร่พุ่นได้บัดนี้ <laughs> แต่ว่าหน้าที่ที่สองนี่อยู่โรงงานถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เด้อนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิให้เอา <laughs> ส่ำนี้แหละครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ